สวัสดีครับ แอดสุดหล่อเองนะครับ วันนี้แอดมีระบบสมาชิกมาให้สมัครกันแล้วนะครับ สามารถไปดูที่ชุมชนได้เลยสำหรับคนที่สมัครแล้ว ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่สนับสนุนแอดมาตลอดเลย จากใจจริงเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ
เป็นเรื่องยากมากที่พี่สะใภ้จะมาเยี่ยมจากเมืองหลวง ลินชี ฉันจองโรงแรมส่วนตัวนี้ไว้ตั้งแต่ครึ่งเดือนที่แล้ว ฉันไม่สามารถทำให้เขาอับอายได้ นี่มันชินรานี่ เธอกำลังทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย เธอไม่ควรจะอยู่ในหอหนังสือตอนนี้หรอกเลย ฮีโถ่เฮ้ยลินวาคิดว่าฉันคนนี้จนมาตลอด ฉันไม่อยากให้เขารู้ว่าฉันมีเด็กโง่คนนี้อยู่ นี่เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันมาทำงานที่นี่เนี่ย กลับไปโรงเรียน รีบมามั่วสุมมาที่แบบนี้ ออกไป ใส่ของไว้ที่ท้ายรถ ได้ครับขอโทษที่ทำให้รอนะครับ ชินรัน ไปกันเถอะ อยู่เอ๋อจะเดินทางไปยังเมืองหลวงในไม่ช้า ถ้าเธอทำอะไรเพื่อกัดขวางนางแล้วก็ อย่ามาโทษที่แม่ใจร้ายเลย เจ้าเด็กโง่ พลาดยังไงถึงไม่ได้สนใจข้าเนี่ย แต่ผู้ชายคนนั้นก็มีร่างที่แข็งแกร่งมาก แล้วฉินรานรู้จักคนแบบนั้นได้ยังไงล่ะเนี่ย แต่ว่ารถของเขาก็ดูธรรมดานะ ถึงแม้ว่าเขาจะดูไม่รวย เอ๊ะ นั่นมันรถของหลินวานนี่นะ ทำไมเธอถึงอยู่ตรงนั้นล่ะ เข้าไปข้างในกันเถอะ ชุดเดรสและกระเป๋านั้นน่ะเชยไปแล้วนะ ในเมืองหลวงเนี่ย มันมีชุดใหม่มาตั้งนานแล้ว มีแต่คนบ้านนอก อย่างหนิงซิงนั่นแหละที่คิดว่ามันดีเนี่ย ว้ายโชคดีที่เธอไม่ได้เห็นชินราน ไม่มีอะไรหรอก ฉันก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เองแหละ รถคันที่เพิ่งขับออกไปดูคุ้นตาจัง เหมือนเคยเห็นมาก่อนในเมืองหยุนเลยแฮะ คุณหลินต้องเดินทางมากันเลยแน่เลย เดี๋ยวฉันจะให้อยู่เอ๋อเล่นเพลงให้คุณฟังทีหลังเพื่อช่วยคุณผ่อนคลายนะคะ พี่ชายบอกว่าอยู่เอ๋อเล่นไวโอลินได้เก่งขึ้นแล้ว ฉันจะลองหาครูสอนที่เก่งๆในเมืองหลวงให้อยู่เอ๋อนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คนที่เพิ่งคุยกับคุณเมื่อกี้เป็นญาติของคุณเหรอ อืม เธอไม่ได้ดูเหมือนคนบ้านนั่นเลย ชุดและรถของเธอดูแพงมาก รถของคุณก็ดูดีเหมือนกันนะ แค่ระบบเสียงที่คุณสั่งทำพิเศษในรถของคุณเนี่ย คงจะพอซื้อรถของหนิงซิงได้ถึง10 คันนะ <laughs> กำลังเล่นเกมอยู่เหรอ ถึงบอกคุณไปคุณก็คงไม่เข้าใจหรอก แต่ว่าเธอดูไม่เหมือนคนที่กำลังเล่นเกมอยู่เลย เกมเหรอ นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้ว รู้สึกคิดถึงช่วงเวลานั้นจัง เธออยู่เมืองหลวงมานานแล้ว ดังนั้นฉันก็ไม่แน่ใจว่าอาหารที่อยู่ที่เนี่ยจะถูกปากคุณหรือเปล่า พี่ชายร้านอาหารที่พี่ชายเลือกมาเนี่ยดีจังเลยนะคะ อาหารรสชาติเหมือนอาหารที่เมืองหลวงเลยล่ะค่ะ ชอบมากเลย เพลงที่อยู่เล่นเมื่อกี้ก็ดีมากเลยนะ ควรฝึกฝนต่อไป ใช้ได้เลยล่ะ ขอบคุณนะคะคุณป้า เดี๋ยวเราก็คุยกันหลังจากที่ป้าได้พักผ่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปดูแลแม่ข้างบนนะคะ คุณสองคนคุยกันต่อได้เลยล่ะค่ะ ฉันได้ยินว่าหนิงซิงพาเด็กมาอีกคนเหรอ เห็นว่าเธอนิสัยไม่ดีนี่ ดุร้าย แล้วนายก็ชอบตามเช็ดตามกวาดเธออยู่เรื่อยเลย อ๋อ ชื่อของเด็กนั้นน่ะคือชินรัน เธอเข้าเรียนที่มัธยมเรียนอี้จงได้ด้วยตัวเอง เธอไม่ได้อยู่บ้านหรอก ฉันไม่คิดว่าเธอเป็นเด็กไม่ดีนะ ลูกของผู้หญิงคนนั้นจะดีได้ยังไง พี่ชายนะพี่ชายหมาที่กัดนะ มันเห่าเบาๆ นายไม่ควรหลงกลกับหน้าตาสวยๆของเธอนะ ฉันมีหลานสาวคนเดียว คือยูเอ๋อ ยูเอ๋อเป็นเด็กที่ดีมากกว่าตระกูลหลินมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่แปลกใจหรอกที่คุณจะชอบเธอ โอ้ใช่ อาจารย์เหวยกำลังมองหาศิษย์อยู่นะ ฉันวางแผนจะพายูเอ๋อไปเยี่ยมอาจารย์ใหญ่ที่เมืองหลวงเร็วๆนี้ นักแสดงระดับโลกเหวยหลิงเหรอ น่าจะ ถ้ายูเอ๋อได้เป็นศิษย์ของเขา ชื่อเสียงของตระกูลหลิงก็จะสูงขึ้นไปด้วย เยี่ยมมากเลย ห้องของฉินยู่ ยูเอ๋อ ถ้าซ้อมเสร็จแล้วก็รีบเข้านอนซะนะ ดูแลร่างกายของเธอให้ดีด้วยล่ะ เดี๋ยวไม่สบายเอาได้ หนูเข้าใจแล้วล่ะค่ะแม่ แม่ทิ้งอะไรไปเนี่ย นี่มันโน้ตเพลงเหรอ อยู่เออมีอะไรหรือเปล่า อ๋อ ไม่มีอะไรแล้วค่ะแม่ หนูแค่จะมาบอกแม่ว่า ราตรีสวัสดิ์นะคะ นี่มันชิ้นงานต้นฉบับอย่างแน่นอน มันอยู่ในระดับที่สูงมากกว่าของฉัน ถ้าฉันได้เรียนรู้สิ่งนี้ได้แล้วก็ ใครกันนะ เป็นคนเขียนเนี่ย ดูไม่เหมือนลายมือของชินหรานเลย แล้วเธอก็ไม่ได้เล่นไวโอลินอีกด้วย ถ้าฉันซ่อนสิ่งนี้ไว้ดีๆ มันอาจจะกลายเป็นอาวุธลับของฉัน ฉันต้องเรียนรู้เพลงนี้ให้ได้